ก็มาต่อคลิปกันภาค2เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นช็อตๆไปเนาะค่ะ เมื่อกี้ภาค1เนาะจ้ะ ก็ความดีของเขานั่นแหละที่ข้อยเว้าสู่ฟังเขาให้เกียรติเฮาเขาฮักเฮา เขาก็บ่เคยเจ้าชู้บ่เคยนอกใจ เขาสิไปไสคือเฮาไว้ใจกันได้ตลอดบ่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยว่ามึงสิไปหาผู้นั้นมึงสิไปหาผู้นี้ เนาะค่ะ ตอนแรกๆข้อยมาอยู่นำเพิ่นข้อยก็ นิสัยสันดานของผู้หญิงไทยเฮาก็คือว่าขี้หึงเนาะค่ะ ขี้หึงย้อนหยังย้อนหยังพวกเฮาจั่งขี้หึงก็ย้อนว่าผู้ชายไทยมันเจ้าชู้ มันเฮ็ดให้เฮา หึงมันเฮ็ดให้เฮาคิดเล็กคิดน้อย ข้อยก็เลยติดสันดานมาจากเมืองไทยเนาะค่ะ ข้อยมาอยู่พี้อยู่นำเพิ่นครั้งแรก ข้อยเห็นเพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นในเฟซคือว่าไปหาหมู่ไปเล่นนำหมู่จั่งซี้ เห็นพาหมู่มาเล่นบ้านซี้ ข้อยก็หึงข้อยก็คิดไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเพราะว่าข้อยติดนิสัยมาจากเมืองไทย บัดทีนี้ทุกมื้อนี้ข้อยรู้แล้วว่าเป็นแบบใด เขาสิเป็นแบบง่ายๆคันว่าเขาฮักเฮาก็คือฮักเฮาเขาสิบ่เลาะแหละนำผู้อื่น นะคะ แล้วส่วนเสียของเขานี่คือหยังรู้บ่ <laughs> ส่วนเสียของเขาก็คือว่าขี้ถี่ <laughs> พี่น้อง ขี้ถี่ ส่วนมากหลายหลายคนเลย ผู้ชายฝรั่งนะสิบ่ให้ผู้อื่นนอกจากเมียเจ้าของ แล้วเขาก็สิบ่เข้าใจนำว่าเป็นหยังเฮาจะต้องให้ผู้อื่น เขาบ่เข้าใจ เพราะว่าวัฒนธรรมบ้านเขานี่จะแตกต่างกันมาก ต่างจากผู้ชายไทยมาก ผู้ชายไทยนี่สิใจดีนะคันมีเงินนี่สิเลี้ยงผู้หญิงเนาะ เลี้ยงผู้หญิง ผู้ลางคนนี่เฮ็ดงานเลี้ยงผู้ชายเด้อผู้หญิงไทยเฮาก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิให้เฮาคันว่าเฮามีลูกเพิ่นสิให้ลูกเฮา แต่ว่าเขาสิบ่ให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้องให้น้าให้อาให้ญาติเฮาเขาสิบ่ให้ เขาสิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเฮา ถึงต้องให้ เพราะว่าบ้านเขามันบ่มีแบบนั้นมันบ่เป็นแบบนั้น แล้วเขาจะบ่มีคำว่าบุญคุณคน เพราะอิหยังเขาถึงบ่มีคำว่าบุญคุณคน ก็เพราะว่า เขาบ่เคยเป็นหนี้อิหยังผู้ใด แม้กระทั่งการดื่มเหล้า การกินเหล้าเขาก็ซื้อของเขามาเอง คือซื้อมาแล้วมานั่งกินนำกัน เขาบ่มีการว่า ไปกินของผู้อื่น <laughs> จั่งซี้นะพี่น้อง บ่คือคนไทยเฮาคือว่ามาซื้อเฮาเป็นคนซื้อแต่ว่าหลายๆคนมากินนำกันจั่งซี้นะ เขาก็ยังเว้าอยู่แต่ทุกมื้อนี้เราเริ่มเข้าใจคักแล้วเราเริ่มเข้าใจคักแล้วว่า คนไทยเฮาเป็นคนจิตใจดีเรื่องการ หน้าใหญ่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> คือบอกง่ายๆว่าบ่มีกูก็หน้าใหญ่ไว้ก่อนอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ เราเริ่มเข้าใจมาก่อนเราบ่เข้าใจเราก็ถามข่อยอยู่หั่น คือจั่งตอนที่เมือบ้านไปเมืองไทยเนาะค่ะ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อหยังมาพวกเด็กน้อยวัยรุ่นพวก ลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละหมู่ของหมู่ก็พากันมากินนำ เจ้าของก็ซื้อถิ่มไว้ก็กินกินนำกันเขาก็ไปหยิบเอาของเจ้าของมากิน ก็เกิดความข้องใจเนาะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือมากินของเฮาหั้นนะ เพิ่นถาม แล้วผู้คนไทยเขาบ่เข้าใจเขาก็หาว่าฝรั่งนี่ขี้ถี่ขี้เหนียวเนาะค่ะ โดยที่เขาบ่รู้เลยว่าวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเฮามันแตกต่างกัน เพราะว่าเขาจะบ่มีคำว่าบุญคุณพระคุณคือคนไทยเฮา คนไทยเฮานี่บุญคุณพระคุณนี่คือว่าคนที่เลี้ยงเฮามาพ่อแม่ อัน คนนั้นเคยเลี้ยงเฮาคนนี้เคยซื้อเหล้าให้เฮากินคนนั้นเคยให้เงินเฮายืมนี่ก็คือบุญคุณ แต่ว่าฝรั่งนี่สิบ่เคยมีบุญคุณเนาะค่ะเพราะว่าเขาบ่รู้จัก เขาบ่เคย เพราะว่าเขาบ่แม่นศาสนาพุทธเนาะ เพราะว่าทางบ้านเขาบ่ได้สอนมาแบบนั้นเนาะค่ะ ข้อยก็เข้าใจเขาเนาะค่ะตอนแรกๆมาอยู่นำกันบ่เข้าใจดอกพี่น้อง ข่อยมาใหม่ๆข่อยเศร้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยข่อยไห้จนตอนข่อยมาเที่ยว3 เดือนข่อยบ่รู้ ไอ้ความที่บ่อยากไอ้ความที่บ่รู้ของข่อยน่ะข่อยมา ข่อยดีใจว่าข่อยได้นั่งเครื่องบินข่อยได้มาอยู่เมืองนอกข่อยดีใจรู้สึกว่าชีวิตมันหรูหราหยังซี้นะพี่น้อง แต่พอมาถึงแล้วมันบ่แม่นเนาะค่ะ มันก็คือแบบบ้านเมืองเขามันสิเงียบสงบ คือเขาสิบ่มีไผยุ่งกับไผจั่งซี้นะพี่น้องคืออยู่บ้านไผบ้านมันบ่มีการมาเอิ้นเฮา ไปแบบบ่มีการว่ามานั่งหน้าบ้านมานั่งเล่นหน้าบ้านตำบักหุ่ง ตำแตงตำหยังกินแล้วก็เอิ้นกันกินผู้ใดย่างผ่านก็เอิ้นมาเด้อกินข้าวมาเด้อกินตำบักหุ่ง คุยกันสนุกสนานเฮฮายิ้มใส่กันเหมือนคนไทยเฮาบ่แม่นแบบนั้นเนาะ คนอยู่นี่คันว่าบ่รู้จักกันเขาสิบ่ยิ้มเขาสิบ่อิหยังอย่างมากก็แค่ทักกันซื่อๆทักแต่ก็บ่อีนั่นแต่ส่วนมากสิบ่ทักคันว่าบ่รู้จักเนาะค่ะ ตอนข่อยมาอยู่ใหม่ๆข่อยเศร้าพี่น้องข่อยคิดฮอดบ้านนี่ขนาดข่อยมาอยู่แค่3 เดือนเนาะ ข่อยบ่รู้ ข่อยมาใหม่ๆนั่น ผัวข่อยเดินเรื่องเอาข่อยมา ข่อยมาถึงข่อยก็อยู่บ้านบ่มีอิหยังเฮ็ด ก็อยู่บ้านซื่อๆก็สิจักสิไปทางใดเนาะเฮาก็ไปบ่เป็นคันผัวบ่พาไปแม่นบ่ล่ะ ก็อยู่แต่บ้านอากาศก็หนาวหนาวหนาวแรงตอนมาใหม่ๆก็ยังปรับตัวบ่ทันได้เนาะค่ะ ผัวไปเฮ็ดงานเฮาก็อยู่บ้านก็นั่งท่าผัวเลิกงานอยู่บ้านก็บ่มีหมู่สิคุยจักสิเฮ็ดอิหยัง สิเบิ่งโทรทัศน์ก็ฟังบ่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นภาษาบ้านเขา ฟังอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งเนาะตอนแรกๆที่มา โทรศัพท์เฮาก็มีแต่โทรศัพท์ ก็เฮาก็เปิดเบิ่ง YouTube เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะ พอผัวกลับมาบ้านก็ดีใจ อยากคุย อยากเว้า อยากเล่นนำผัว แต่ผัวก็เมื่อยกลับมาจากทำงาน ก็บ่ค่อยอยากคุยอิหยังกับเฮา ก็คือว่า คือเปลี่ยนไปเลยอะ จากอยู่เมืองไทยกับอยู่เมืองนอก เปลี่ยนไปเลย ตอนที่เขาอยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกเขาดีนะพี่น้อง เขาดี เขาสนุกสนานเฮฮา เพราะอิหยัง เพราะว่าเขาไปเที่ยว เขาใช้ชีวิตแบบเขาเที่ยวคือเที่ยว เขาก็คือเที่ยว ทำงานเขาก็คือทำงาน จั่งซี้นะพี่น้อง เขาเที่ยว เขาสนุกสนาน บัดพอกลับมาบ้านแล้ว มันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะเปลี่ยนไป นั่นแหละ พอกลับมาถึง กลับมาฮอดบ้าน ก็คุยกันนั่นแหละพี่น้อง ก็คุยกัน แต่ว่าก็บ่รู้สึกว่าบ่มีความสุขเหมือนตอนอยู่ไทย เหมือนตอนอยู่ไทยนำกันนะคะ ก็ตอนแรกก็ยังรับบ่ได้เนาะ ก็ไห้ ก็ไห้ นั่งไห้ทุกมื้อคนเดียว เพิ่นเห็นเฮาไห้ เพิ่นก็บ่เข้าใจเป็นหยังเฮาไห้ คนไทยเฮา ผู้หญิงไทยเฮายามเครียดนี่สิเงียบ สิบ่ปาก สิบ่เว้า คันเป็นผู้ชายไทยสิเข้าใจว่า เออ เมียกูเครียดแล้ว เงียบแล้ว บ่เว้าแล้ว ก็คือเมียกูเครียด แต่ว่าฝรั่งเขาสิบ่เข้าใจเฮาว่า เป็นหยังเฮาจึงเงียบ เป็นหยังเฮาคือบ่เว้า สิเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับฝรั่ง คันเฮาเครียด เฮาจะต้องเว้า เฮาจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเป็นอิหยัง เฮาเครียดเรื่องหยัง คันเฮาบ่เว้าเขาก็จะบ่รู้เลย เขาจะหาว่าเฮาปัญญาอ่อนพร้อม บ่เว้าบ่จา นั่งไห้ คือบ่เว้า เขาสิว่าเฮาผีบ้า คันบ่เว้าเขาสิรู้หรือ บ่คือผู้ชายไทยเฮา พอเฮาบ่เว้าเขาก็จะเข้าใจ เขาก็จะรู้เองเนาะค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมมันไปคนละแบบกัน บัดทีนี้เพิ่นเห็นข้อยไห้ เพิ่นก็ทำเป็นบ่แม่นว่าลาวทำเป็นบ่สนใจ ลาวสนใจอยู่ แต่ว่าลาวถามข้อยก็บ่ปากเนาะ ตอนแรกข้อยก็บ่ปาก ข้อยก็บ่เว้า คือนิสัยของผู้หญิงไทย ยามเครียดขึ้นมาแล้วก็บ่เว้าบ่ปาก เงียบไปซื่อๆ จั่งซี้นะ เขาก็ย่างไปเฮือนหมู่ ถือเบียร์ไปกินอยู่เฮือนหมู่ อยู่กับหมู่ซะละ เลิกงานมาก็ไปเฮือนหมู่ เลิกงานมาก็ไปเฮือนหมู่ ปล่อยเฮาอยู่ผู้เดียว จนมื้อหนึ่งข้อยเมาแฮง ข้อยไปตามไปเฮือนหมู่ ข้อยเมาแล้วข้อยก็เว้าแล้วข้อยก็ไห้ เป็นหยังเธอเอาฉันมาแล้วเธอปล่อยฉันอยู่คนเดียว เธอคือบ่สนใจใส่ใจฉันแหน่ เธอคือบ่เว้าบ่อิหยังนำฉันแหน่ เอ้า ก็เธอบ่เว้านำฉัน เธอเป็นอิหยังล่ะ ฉันเห็นเธอไห้ ฉันก็บ่สำบายใจ ฉันถามเธอ เธอก็บ่ปาก เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยสิบอกให้เด้อ ผู้หญิงไทย คันว่าคบกับฝรั่งใหม่ๆ เด้อ คันว่าเครียดหรือว่าอิหยัง เฮาต้องเว้าเด้อค่ะ เฮาต้องบอกให้เขาเข้าใจเหตุผลเป็นหยังเฮาถึงเครียดนะคะ เพราะว่าฝรั่งทุกคนข้อยเชื่อว่าเขามีเหตุผล เขาบ่คือผู้ชายไทยเฮา คันว่าพ้อผัวที่ว่าเขามีงานมีการเฮ็ด พวกนี้จะมีความรับผิดชอบสูง เขาจะรับผิดชอบสูง จะเลี้ยงดูเฮาดีนะคะ แล้ว บางครั้งเนาะ ข้อยมาอยู่ ข้อยคิดว่า โอ๊ย กูไปอยู่เมืองนอก เดี๋ยวกูก็มีเงินส่งเมือบ้าน บ่ต้องเฮ็ดงานกูก็ได้เงิน ข้อยคิดจั่งซี้เนาะพี่น้อง ตอนแรกที่ข้อยมา แต่มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันบ่แม่น เขาเอาเฮามาอยู่แล้ว เขาเอาเฮามาอยู่แล้ว คือหนึ่ง การอยู่การกิน ค่าใช้จ่ายอยู่บ้าน ซื้ออาหาร แล้วอาหารเฮาก็บ่มัก เฮาบ่กินอาหารฝรั่ง เฮาต้องกินอาหารไทย เขาก็ต้องมาจ่ายให้เฮาเนาะค่ะ แล้วเฮาจะไปให้เขาจ่ายเงินให้ทางบ้านนำ คือแบบเขา มันเป็นเรื่องที่เขาบ่เข้าใจอย่างมากมายเลยว่าเป็นหยังฉันจะต้องไปจ่ายให้อยู่บ้านเธอ พี่น้องพ่อแม่เธอเฮ็ดอิหยังให้ฉัน เป็นหยังฉันจะต้องเอาเงินไปให้เขา มันว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ตอนแรกๆมันว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันบ่รู้จักคำว่าทดแทนพระคุณ ทดแทนบุญคุณ ว่าผู้หญิงไทยเฮาจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ข้อยก็เว้าบอกลาวว่าฉันจะต้องจ่ายให้ลูกฉัน เพราะว่าถ้าฉันมาอยู่นี่ บ่มีผู้ใดจ่ายเงินให้ลูก ฉันก็ต้องจ่าย นั่นคือเขาก็รับผิดชอบในส่วนนั้นว่าเป็นลูกของเฮา เขาก็ซอยจ่ายให้ เขาก็ซอยส่งให้นะคะ แต่ว่าสิให้เฮาส่งเพื่อพ่อ ส่งเพื่อพ่อ ส่งเพื่อแม่ พี่น้องญาติเฮานี่ เขาบ่เฮ็ด เขาบ่ให้เฮา บางคนเขาก็ได้ บางคนเขาก็ได้ แต่ส่วนมากข้อยว่าบ่ได้ ส่วนมากนะ คนที่ว่าได้นี่โชคดีสุดๆ วาสนาหีดีแฮงหลายพี่น้องเอ้ย คนที่ว่าได้นะ โชคดีอีหลี ผู้ลางคนก็คือจั่งคลิปที่ข้อยเว้า ที่ข้อยไปเก็บผักตั๊กแตนนะพี่น้อง ข้อยเว้าสู่ฟังว่า ผู้ลางคนได้ผัวดี มีเงินให้ยืมเนาะ ผู้ลางคนผัวเขาก็ให้ซื่อๆนี่แหละ บ่ต้องยืม เขาใจดี เขาฮู้วัฒนธรรมไทยเฮา ผู้ลางคนเขาก็ฮู้วัฒนธรรมไทยเฮา แต่เขาบ่ยอมรับ เขาบ่เอา เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคนไทย เขาชินมาแบบใดเขาเป็นแบบนั้น คือจั่งเฮา เฮาชินแบบใดเฮาก็เป็นแบบนั้นน่ะนะ พี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องมาเปรียบเทียบเบิ่งว่า เฮาก็ต้องเข้าใจกันว่า วัฒนธรรมเขาแบบนี้ วัฒนธรรมเฮาแบบนี้ เฮาก็ต้องเข้าใจเขา อย่าเอาแต่ใจเจ้าของเนาะ อย่าหาว่าแต่เขาขี้เหนียว จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็ต้องคิดเหลือโตนเขานำว่า เขาเฮ็ดงานผู้เดียว เขาสิมาส่งอิหยังมากมายหลายอย่าง ไสสิส่งให้เฮา ไสสิส่งให้ทางบ้านเฮา เฮาก็ต้องเข้าใจเขานำเนาะค่ะ ว่ามันบ่ไหว มันเฮ็ดให้เขาเครียด จากการเฮ็ดให้เขาเครียดแล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่เฮาบ่มีความสุขนำ ที่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเงินตลอด อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดผู้หญิงไทยเฮาที่ว่ากำลังจะเดินทางมาเมืองนอกก็ฟังไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เป็นความรู้ จะได้รู้เนาะค่ะว่ามันแตกต่างกันยามคุณอยู่เมืองไทยกับเขา กับคุณมาอยู่นี่กับเขาว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเนาะค่ะ ว่ามันจะเป็นแบบใด บ่ว่าแต่มาในรูปลักษณะแบบใด ทุกคนก็สู้อดทนไปกับชีวิตเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทุกคนมันต้นทุนมันมาบ่คือกันเนาะค่ะ ผู้ลางคนนี่ผัวบ่ให้เงินกูก็อยู่ได้ เพราะอิหยัง เพราะว่าทางไทยเขามีฐานะ เขามีเงิน เขาบ่ลำบาก เขาบ่ต้องมารับผิดชอบส่งผู้ใดเนาะค่ะ เพราะว่าชีวิตคนแต่ละคนมันบ่คือกัน ผู้ลางคนก็จนจนพี่น้อง ก็อยากจะมาหาผัวฝรั่ง ลางคาว่าสิได้ดีเนาะค่ะ ก็เบิ่งกันไปเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดว่าได้ผัวฝรั่งบ่ดี เขาตี เขาฆ่า เขาฮ้าย อันนี้ก็คือซวยสุดๆนะคะ พี่น้อง เพราะว่าฝรั่งเขาสิบ่ค่อยตีเนาะค่ะ ที่ข้อยรู้ข้อยเจอมาเนาะค่ะ ข้อยสิบ่ได้ยินบ่เห็นว่าฝรั่งตีเด้อค่ะ ข้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผู้หญิงไทยเฮาเนาะค่ะ ที่ว่าคบกับฝรั่งอยู่ กำลังจะเดินเรื่องมาอยู่เมืองนอก ก็ให้ทำความเข้าใจในคลิปนี้เนาะค่ะ ที่ข้อยสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ข้อยก็นำเสนอในเรื่องที่ข้อยรู้ คือเว้าง่ายๆว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของข้อยแหละ เอา ให้หมู่เจ้าไปฟังเอาเนาะค่ะ แล้วก็คิดกันเอาเองเนาะ ว่าสิอยู่กันแบบใดในชีวิตในเมืองนอกเนาะค่ะ ก็มันบ่คือกันกับตอนอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเฮามันแตกต่างกันหลาย เฮาต้องมาศึกษากันเบิ่งโดนๆ เฮาจั่งจะรู้จั่งเข้าใจเนาะค่ะ คันว่ามีอิหยังบ่เข้าใจกัน อันดับหนึ่งเลยเฮาต้องคุยกับเขานะ อย่าเงียบ คันว่าเจ้าเงียบนี่ เขาสิบ่รู้เรื่องนำเจ้าเลยว่าเจ้าเป็นอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เฮาตัดสินใจที่จะมายืนอยู่จุดตรงนี้แล้ว เฮาก็ต้องอดทน ต้องสู้ คันเฮาสู้บ่ไหวแล้ว รู้สึกว่ามันเมื่อยคัก มันบ่ไหวแล้ว เฮาก็กลับบ้านไปเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะพี่น้อง คันผู้ลางคนบอกว่าบ่อยากกลับไปบ้าน อยากอายเขา ย้านเขาว่าให้จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็ต้องทน ทนอยู่ ข้อยเชื่อว่าทุกคนจักมื้อหนึ่งก็ต้องมีดีเนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนเฮาบ่มีว่าผู้ใดสิเลวได้ตลอด บ่มีว่าผู้ใดว่าสิ คือว่าตกอับได้ตลอดนะคะ ทุกคนก็ต้องมีขึ้น ต้องมีลง ยามเฮาขึ้น เฮาก็ต้องรู้ตัว